เราเดินทางในซีรีส์ ห้าห้าห้า มาแล้วเกือบ สี่สิบแปด วัน วันนี้ผมมีกิจกรรมให้ทุกคนในเซิร์ฟเวอร์และคนในกิลด์ร่วมเล่น เป็นกิจกรรมอะไร ไปดูกัน ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนนะ วันนี้ครับผมเราก็อยู่ที่ ไอ ดี ของจานน็อตตัวบัคแห่งเซิร์ฟเวอร์ ห้าห้าห้า ตลอดไปนะทุกคนนะ ก่อนอื่นก่อนได้ก่อนไปรับชมคลิปต่อครับผม วันนี้มีสปอนเซอร์ใหญ่จากเว็บ ที ซี ซี เอส Shop นะครับผม มามอบกิจกรรมดีๆให้กับคนในเซิร์ฟเวอร์ ห้าห้า และในกิลด์รวมพลคนบิดกันนะทุกคนนะ ก่อนไปรับชมคลิปต่อทุกคนนะ ผมขอฝากเว็บซื้อขายรหัสเกม One Punch Man The Strongest เว็บสุ่ม ไอ ดี เกม One Punch Man The Strongest และก็วันนี้ได้ลง ไอ ดี ไปจำนวนมากในเว็บนะครับทุกคนนะ และสำหรับเซิร์ฟเวอร์ ห้าหกสอง ที่จะเปิดในเสาร์นี้นะทุกคนนะ ใครอยากได้ ไอ ดี Pre-order กันได้นะครับผมก็สามารถมา Pre-order กันได้ที่ Facebook ส่วนตัวของผมนะทุกคนนะ ทักมาเลยผมพี่บอกว่าพี่ผมอยากได้ ไอ ดี ดองเซิร์ฟเวอร์ ห้าหกสอง กี่ ไอ ดี จำนวนเท่าไหร่ก็จัดมากันได้นะครับผมนะ ไปดูกันเลยครับผม ไป
สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บซื้อขายรหัสเกม One Punch Man The Strongest เว็บสุ่มรหัสเกม One Punch Man The Strongest หรือจะเป็นเกม อาร์ วี หรือเกม Roblox ทุกคนก็สามารถมาดูกันที่เว็บ ที ซี เอส Shop ของผมได้เลยครับผมใครไม่มีสมาชิกก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ครับผมและกรอกเป็นชื่อผู้ใช้ครับผมแล้วก็รหัสนะทุกคนนะสำหรับใครที่กรอกสมัครเสร็จแล้วผมกดที่เข้าสู่ระบบครับผมแล้วก็นำชื่อผู้ใช้กับ password มากรอกครับผมแล้วกดเข้าสู่ระบบได้เลยทุกคนอ่านคำเตือนทุกคนกล่องสุ่มเว็บผมมันมีเกลือนะครับผมผมต้องบอกนะเออก่อนสุ่มควรเข้าวัดไหว้พระก่อนนะครับผมซึ่งตอนนี้ของที่ผมลงในเว็บก็มีกล่องสุ่มนะผมแล้วก็มี ไอ ดี ดองตั๋วเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดนะทุกคนซึ่งจะมีของมาเติมเรื่อยๆนะครับผมต้องรอก่อนนะทุกคนเว็บเพิ่งทำเสร็จครับผมอันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มนะทุกคนมีสองระดับนะตอนนี้เป็นกล่องสุ่มระดับโกกับกล่องสุ่มระดับแพลตินัมนะทุกคนกล่องสุ่มระดับโกราคาเริ่มต้นสิบบาทนะผมสิบบาทเท่านั้นทุกคนของเราในกล่องก็มีดังนี้ทุกคนไปสามารถไปดูกันได้ผมใครไม่ทันกด pause หยุดได้ผมส่วนของเราระดับแพลตินัมครับทุกคนยี่สิบห้าบาททุกคนของมันก็เวอร์ต่างกันนะครับผมมีทั้งหมดของเราแบบรวมๆแพงมากทุกคนนะเป็นการสุ่มนะครับผมผมบอกเลยและอันนี้คือ ไอ ดี ดองตั๋วเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดนะทุกคนคือ ไอ ดี สิบห้าบาทนะสามารถไปเปิดได้เกมวงเกวินราคาแปดร้อย เก้าร้อยขายกันได้ทุกคนนี่คุ้มมากๆนะครับผมและสำหรับใครอยากได้โค้ดฟรีก็กดที่ช่องทางการติดต่อผมมันจะเด้งมาที่ Facebook ผมนะเออทักมาขอโค้ดก็ได้ผมจำกัดหนึ่งบัญชีต่อหนึ่งโค้ดนะผมสำหรับท่านได้โค้ดแล้วก็กดที่เติมเงินนะผมแล้วกดที่กรอกโค้ดนะทุกคนก็ควรสุ่มอย่างระมัดระวังนะครับผมไปแล้ว
โอเคทุกคนนะ ก็เป็นประมาณนี้นะผมสำหรับเว็บของผมนะครับทุกคนนะ ก็ฝากเว็บของผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนกันด้วยนะ ถ้าผู้ติดตามถึง สองพัน ไม่ใช่ผู้ติดตาม เขาเรียกว่า user ในเว็บถึง สองพัน user เมื่อไหร่นะผมจะมีแจกโค้ดรอบที่สองให้แน่นอนนะครับผมก็ต้องฝากน้องๆกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ หนึ่งพันแปดร้อย เกือบ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับผมมาวันนี้พออัปเดต ไอ ดี จานน็อตกันนะทุกคนโอ้โหกล่องจดหมายทำไมมีเป็นสิบเลยโอ้โหไหนประกาศกิลใส่ทีมหลักไว้ด้วยนะครับเออใช่ใช่คือผมจะประกาศเรื่องกิลทุกคนนะตอนนี้ผมจะทำการคัดกิลแล้วผมก็เลยจะคัดคนที่พลังไม่ถึง สอง เอ็ม ออกจากกิลนะครับผมตอนนี้ทุกคนนะมาดูดับพลังจานน็อตผมตอนนี้จานน็อตอยู่ที่หก
หกล้านหกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าผมก็เป็นอันดับพลังที่หนึ่งนะผมของเซิร์ฟเวอร์ห้าห้าทุกคนนะขออภัยพูดติดพลาดประการใดแม่งเพิ่งตื่นนะทุกคนนะขออภัยจริงๆอันดับสองก็เป็นเลบัตครับผมอันดับสามก็เป็นดีผมอันดับสี่ก็เป็นคุณปอนกู๊ดบอยครับผมอันดับห้าเป็นเจครับผม อันดับหกเป็นลิมูลุน้องบ้างแล้วผมอันดับเจ็ดเป็น เลิกเล่นแล้วผมอันดับแปดเป็นพี่โอมเอพีเอ็มโอพีเอ็มผมอันดับเก้าเป็นลาเชนคุ้งผมอันดับสิบเป็นพี่หนัวผมแล้วก็อันดับสิบเอ็ดเป็นคารุมาเอ็กออยทุกคนนะเล่นจานห้าห้านะผมนี่ครับผม ไอ ดี นี้ทุกคนนะอันดับสิบเจ็ดของเซิร์ฟเวอร์ทุกคนนะจานห้าห้าก็ขายในเว็บผมเหมือนกันนะผมก็สามารถไปเลือกซื้อเลือกหากันนะใครมองหาแบบว่า ไอ ดี เซิร์ฟเวอร์ห้า top top นี่ครับผม ไอ ดี นี้ตอบโจทย์แน่นอนทุกคนนะ และก็ส่วนผ่านด่านจานน็อตอยู่ที่สองผมก็โซเดียมที่หนึ่งนะทุกคนนะเพราะว่าที่สองเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับทุกคนตื่นสาย <laughs> ตัวละครสุดเก่งอยู่ที่สองเหมือนกันครับผมเฮ้ยโดนแซงมาทุกคนนะ โดนโดนพีเตอร์นัทแซงครับผมโอ้โหปีเตอร์นัทแซงห้าห้าตลอดไปเอ้ยแต่นิดเดียวทุกคนเดี๋ยวเราไปดันแซงกลับใน stream ผมส่วนกิวอยู่ที่อันดับที่หนึ่งครับผมเป็นกิวรวมมนคนบิดทุกคนนะตอนนี้ก็ว่างอยู่สามไอ้สี่ที่นะผมตอนนี้ว่างอยู่สี่ที่นะทุกคนนะใครอยากเข้ามาร่วมกิจกรรมในกิวก็สามารถเข้ามาได้นะผม อ่ะผมขอแจ้งกิจกรรมให้ทุกคนเลยให้คนในเซิร์ฟห้าห้าคนในกิวเนี่ยได้ร่วมเล่นนะทุกคนนะในคลิปนี้เลยผมจะประกาศผลวันที่สามสิบนะให้ทุกคนทายว่าไม่ใช่สามสิบสิ้นเดือนนี้มันสิ้นเดือนเดือนนี้มีกี่วัน เดือนนี้กี่วันเธอ
ตุลาคมสามเอ็ด
อ่ะผมจะประกาศผลวันที่สามสิบเอ็ดคือผมจะให้ทุกคนทายพลังในวันที่สามสิบเอ็ดของจานน็อตว่าจานน็อตจะมีพลังเท่าไหร่ ใครทายได้ใกล้เคียงที่สุดนะทุกคนนะ รับไปเลยครับผม หนึ่งร้อยบาททุกคนนะรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทนะอันนี้คือคนในเซิร์ฟห้าห้านะคนในเซิร์ฟห้าห้ารับไปเลยหนึ่งร้อยบาทจำนวนหนึ่งรางวัลนะทุกคนนะส่วนคนในกิวครับผมรับไปเลยครับผมเอาขอสองคนหนึ่งร้อยบาทสองรางวัลเออหรืออาจจะมีรางวัลมากกว่านี้นะต้องรอสปอนเซอร์ในกิวนะผมนะอาจจะมีรางวัลมากกว่านี้นะแต่อันนี้คือผมแจ้งของผมมาเองนะก็คือคนในกิวหนึ่งร้อยบาทสองรางวัลนะคนไม่ใช่ในกิวก็คือหนึ่งร้อยบาทหนึ่งรางวัลนะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ทุกคนนะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะครับผมว่าสิ้นเดือนเนี่ยวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยจานน็อตจะมีพลังเท่าไหร่อะทุกคนนะเออคอมเมนต์กันเลยนะครับผมเออ มาทุกคนวันนี้ก็เขตศึกอะไรที่สิ้นสุดเปิดนะผมผมพาไปดูแล้วกัน ก็เล่นมาให้จานน็อตอยู่อันดับที่ สิบสองนะครับผม อันดับหนึ่งก็โอ้โหเราจัดกับอันดับหนึ่งเลยปะล่ะเออคนนี้คนนี้ก็ตึงนะทุกคนนะคนนี้ก็ตึงนะผมลาเชนคุงโอ้ย ไม่อยากจะแวะตีดีกว่าคนนี้แต่ขอซะหน่อยละกันตอนนี้ก็ซอมบี้แมนจานน็อตก็ขึ้นห้าดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ทัศมิกิก็จะขึ้นห้าดาวทุกคนนะมาตอนนี้อันดับที่สิบเอ็ดแล้วครับผมเราขอเอาอันดับที่หนึ่งในโหมดนี้หน่อยละกันโอ้โหเราไม่อยากซัดให้คนในเซิร์ฟอะเอาแค่ลาเชนพอคนในเซิร์ฟอื่นเราคนในเซิร์ฟเราจะไม่ยุ่งนะเพราะว่ามันคนในเซิร์ฟเดียวกันเราจะไม่ยุ่งผมเราจะไปซัดเซิร์ฟตรงข้ามผมนี่ไปอันดับสิบไปทุกคนอันดับสิบแล้ว อันดับสิบแล้วครับผม ไปดูกันเอาคนนี้แล้วกัน เซิร์ฟเวอร์สี่ห้าห้าสี่เก้าทุกคนตอนนี้คือแม่งถึงห้าสี่เก้าแล้วอะห้าสี่เก้าถึงห้าห้าหกแล้วเนี่ยหรือห้าห้าก็ไม่รู้นะทุกคนนะที่รวมเซิร์ฟครั้งเนี้ยแต่ยังไงก็เจอเมบีอยู่ดีนะผม แล้วตอนนี้จานน็อตก็จะเน้นกลับมาเป็นเล่นสายชิลมากกว่าจะเป็นสายเติมหนักนะทุกคนนะเพราะว่าตอนนี้จานน็อตติดเกม One Punch Man World นะครับผมก็ใครอยากดูเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะคอมเมนต์เกมนี้กันได้นะเดี๋ยวพี่จะไปทำเกมนี้ให้น้องๆดูนะถ้าว่าเองอยากดูกันจริงนะห้าห้าหนึ่งจัดไปดิถ้าว่าเองอยากดูกันจริงนะคอมเมนต์กันมาได้ให้ผมสำหรับไอเกม One Punch Man World นะเออไปโอ้โห quest ผ่านนะผมตอนนี้อยู่ที่เจ็ดแล้วทุกคนอยู่ที่เจ็ดแล้วเราจะไปไต่ขึ้นที่หนึ่งนะครับผมอยู่ที่เจ็ดแล้วครับทุกคนไปคนนี้ครับผม ลุยลุยซอมบี้แมนเราไวที่สุดในเซิร์ฟอยู่แล้วนะไวที่สุดในเซิร์ฟห้าห้านะทุกคนนะแต่ถ้าในโซนเนี้ยน่าจะเป็นซอมบี้แมนของเมบีไวที่สุดนะผมต้องรอวัดกันนะต้องวัดกันดูว่ะทุกคน มันอยู่ที่ดวงด้วย บางทีก็อาจจะรีหา bonus speed ได้ในสีทองนะก็อาจจะเร็วกว่านะเออคือตอนนี้แม่งอยู่ที่ดวงนะผมอยู่ที่ดวงล้วนๆนะทุกคนนะอันดับที่หกแล้วครับผมทุกคนอันดับที่หกแล้วไปชิงอันดับที่หนึ่งแห่งโซนนี้นะครับผม ก็ยังหวังเป็นแชมป์ไอ้ข้ามเซิร์ฟในทุกๆสัปดาห์อยู่นะทุกคนนะก็หวังอยู่นะครับผมทุกสัปดาห์นะแล้วก็สำหรับใครวันอาทิตย์นี้ทุกคนนะผมมี stream นอนนอกบ้านนะผมก็เป็นของที่จารย์น็อตเขามอบให้ผมนะ <laughs> การ stream นอนนอกบ้านก็ได้ทำการพูดในคลิปที่แล้วไปแล้วผมก็อย่าลืมมาดูนะน้องๆทุกคนนะคือผมตั้งหลอดนอนนอกบ้านนะผมและจารย์น็อตก็ทำการปิดหลอดให้ผมนะผมก็เลยต้องทำ quest นี้ให้สำเร็จนะทุกคนนะ quest นอนนอกบ้านให้สำเร็จนะครับผมก็เป็นยังไงวันอาทิตย์นี้ทุกคนนะวันที่อาทิตย์ที่ยี่สิบสองเราได้รู้กันแน่นอนครับผมไปกดข้ามรัว กดข้ามรัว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 ที่สามแล้วทุกคนที่สามละ มาไต่ขึ้นที่หนึ่งกันดีกว่าแล้วใครอยากดูผมดันพลังกันสดๆนะเพื่อทุกคนจะไม่คลาดเคลื่อนนะหรือทุกคนจะไปเม้นอีกทีวันที่สามสิบเอ็ดก็ได้นะผมไอ้เอางี้อ่ะผมจะปิดเม้นสุดท้ายวันที่ สามสิบอืมผมขอปิดปิดเม้นสุดท้ายวันที่สามสิบนะ วันที่สามสิบนะผมจะเม้นสุดท้ายคือปิดนะแล้วก็เออกติกาคือทุกคนพิมพ์พลังมาพิมพ์พลังมานะครับผมพิมพ์พลังจานอตมาแล้วก็พิมพ์ชื่อในเกมกติกานะทุกคนนะในการร่วมกติกานี้นะพิมพ์รางวัลเอ้ยไม่ใช่พิมพ์พิมพ์พลังทุกคนพิมพ์พลังจานอตมาว่าวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยจานอตจะดันพลังได้เท่าไหร่แล้วก็พิมพ์ชื่อในเกมมานะครับผมเพื่อที่จะมันผมจะได้เช็คไงว่าเราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ห้าห้าหรือเปล่าเอาคนในเซิร์ฟเวอร์ห้าห้าเท่านั้นนะครับผมส่วนคนนอกเซิร์ฟเวอร์อื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันคิดต่อไปนะเออเผื่อมีสปอนสปอนเซอร์มาเพิ่มนะผมนะ รอรอรอทุกคนที่สามแล้วทุกคนนะตอนนี้ที่สามแล้วครับผมที่สามแล้วครับผมไปกันต่อครับผมไปกันต่อ ไปกันต่อทุกคนกดข้ามครับผม กดข้ามแล้วกัน โอเค ไปนี่ผมเจอที่หนึ่งกันทุกคนนะ เจอที่หนึ่งแล้วทุกคนนะ ไปผม นี่ไงที่หนึ่งหรอที่หนึ่งหรอขอปั๊มแต้มเลยแล้วกันตอนนี้เราอยู่ที่สองทุกคนเราจะปั๊มแต้มกันที่หนึ่งแล้วนะเพื่อเราจะขึ้นไปที่หนึ่งแห่ง เขตฟิกไลท์ที่สุดในโซนนี้นะครับผมมาดูกันกดข้ามรัวรัวทุกคนไหวชิวแบบไม่มีอีโก้ครับผมตอนนี้แต้มอยู่ที่สองทุกคนน่าต้องตบที่หนึ่งมาสองรอบมั้งตอนนี้แต้มที่หนึ่งแม่งสองพันเก้าเลยประเด็น คือเยอะจะจัดนะเยอะจะจัดนะปึ๊บไป ใครไม่อยากพลาด stream ผมก็สามารถดู stream ผมได้ทุกคนนะเฮ้ยผมบอกขอบอกไปก่อนวันนี้ผมไม่ได้ stream นะครับทุกคนนะวันนี้ช่องของ เค เค stream แทนผมนะผมขึ้นรูปช่องให้ดูไม่อย่างเงี้ยทุกคนนะช่องของ เค เค stream แทนผมแล้วผมก็สามารถไปดูช่องของ เค เค กันได้นะทุกคนนะผมบอกเลยว่าช่องนี้คุณภาพครับผม
คุณภาพไม่มี
เล่นตัวเองด้วยไงทุกคนช่องนี้ก็สามารถไปดูกันได้ช่องของ เค เค ทุกคนนะพัน sub อาจจะมีแจกอะไรสักอย่างนะครับผมก็ต้องรอลุ้นกันนะอาจจะขโมยไอดีในเว็บ
ไอดีอาจารย์ก็
<laughs> แจกไอดีกันน็อตสภาพอาจจะแบบมีขโมยขโมยไอดีในเว็บเต่าเชมาขายไอ้มาแจกหรือมาขายในราคาหนึ่งบาทก็ต้องรอดูกันนะ
อืม
อาจจะมีนะผมเพราะว่าหนึ่งพัน sub นะทุกคนนะรอดูรอดูผมบอกเลยว่ารอดูกันครับผม ไปกดข้ามรัวๆทุกคนน่าจะที่หนึ่งแล้วปะที่หนึ่งแล้วปะ ที่หนึ่งฮะ ที่หนึ่งวะ ที่หนึ่งแหละครับผมโซนนี้ทุกคนนะก็เป็นประมาณนี้ผมพาดูที่หนึ่งแต่ละโซนนะ ที่หนึ่งโซนนี้ก็ Super เอ็น วาย ซี นะครับผมทุกคนผมพาไปดูก่อนอือหือทำไมดูทีมเขาไม่ได้วะโอ้ไซตามะเน็ตกูกากหรือเว็บเอ้ยหรือเซิร์ฟกากวะเนี่ย ทุกคน โอ้โหเก้าล้านหนึ่งทุกคนนะ โซนที่สอง สามสิบเอ็ดครับผม โอ้โหสิบหกล้านทุกคนคอเกริวเฮ้ยคนนี้ก็อาจจะเป็นตัวตึงที่น่าจะชนกับเมบีนะทุกคนนะส่วนโซนนี้ผม ที เอช อื้อหือ ที เอช เอ้ยคนนี้อะตอมิกแบกอะอะตอมิกแบกจัดเลยว่ะทุกคนอะตอมิกห้าดาวผมบอกเลยอะตอมิกก็เก่งนะเก่งในคอโบลอสด้วยนะผมส่วนส่วนโซนที่สี่ก็เป็นเรานะทุกคนนะเป็นจานรถของเรานั่นเองนะครับทุกคน ก็คลิปนี้ไม่ประมาณนี้ทุกคนนะผมขอดูก่อนมีใครทักมาอยากให้ตีหรือเปล่า อยากให้ตีหรือเปล่ากรีด <laughs> อยากโดนจังถึงพลังจะห่างมากๆก็เหอะจัดไปแล้วกัน จัดกับน้องโอ๊ตให้ครับผม อยากโดนจังพี่ก็จัดให้เลยละกันนะผมซอมบี้แมน สาบันแขนไป บึ๊บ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  บึ๊บโอ้โหสิบห้าล้านทุกคน ฟุอยู่ข่ายเคลียร์เต้ครับผมสิบแปดล้านนะเมย์ผม ติดไม่ย่อท้อสามตัวผมฟุยโคยดาไป แล้วก็มิจิดรูจะก็ไล่อันติครับทุกคนนะ แล้วฟูอยู่ไข่เคลียร์เต้จะก็ไล่อันติครับผมขออนุญาตกดข้ามทุกคนนะมันติดไม่ย่อทอนะครับผม โดนไปนะน้องโอ๊ตนะเออ ถอดตัวให้ตีหน่อยครับอยากได้ของครับตามมาจาก YouTube ถอดตัวไหนครับน้องพิมพ์มาได้ปะถอดตัวไหนอ่ะ เดี๋ยวพี่จะได้ถอดให้นะถอดตัวไหนพิมพ์มาหน่อยนะครับผมจะถอดให้นะทุกคนนะ ก็คลิปนี้เป็นประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมทะยานสู่ เจ็ดพัน ซับกันด้วยนะครับทุกคนนะก็ คลิปนี้ผู้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลา